สวัสดีครับพบกับช่องก๊อฟเทคก่อนส่งวันนี้วันที่ 12 เดือน 6 68 นะครับผมพอดีเมื่อกี้พายุ ลมพัดแรงตึมครับผมคือประตูหน้าบ้านนะก็คืออันนี้ถ่ายใหม่นะถ่ายใหม่ ก็คือ อันนี้จะเป็นของอาจารย์เลิศชัยนะครับ อาจารย์เลิศชัยนั่นเองแล้วก็ สั่งไปแล้วหลายชุดนะครับ แล้วก็เป็น ขอบคุณลูกค้าใหม่ที่ได้ไปฟังนะครับผมแล้วก็จะสั่งมานะครับแล้วก็นี่ test อันนี้ test เพลง ไทเป้อะไรนี่แหละ ที่เขา test กันในงานเครื่องเสียง สักครู่นะครับ sub ไปนี่ไว้คู่นะ แม่เหล็ก120แล้วก็ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ตรงนี้ อยู่ฝั่งนี้แล้วก็ที่ชาร์จขนาดใหญ่ด้วยนะราคานี้ให้ของใหญ่ไปเลย เหมือนกับราคาหลักหมื่น เพลง test เบส สักครู่นะมองไม่เห็น นะฮะ คร่าวๆ เล่นอีกได้นะได้อีกเยอะ เล่นเลย แล้วก็ทีนี้ ตู้ของก๊อฟนี่ก็คือจะสามารถเล่นพวก mid low ได้นะอันนี้เอา sub ลงนะครับอันนี้เป็นคำว่า sub นะเอาลงให้หมดเลย เล่นเป็น mid low mid โป๊ะ แหลม นะฮะ อันนี้คือก๊อฟไม่ได้เปิด sub นะนี่ฮะ sub อยู่นี่นะ นะเอาลงหมดนะนี่ฮะ อันนี้เป็นเสียง mid low นะ mid โป๊ะ mid เพาะก็ได้ เป็นเสียง mid low mid โป๊ะ mid เพาะก็ได้ครับผมก็คือได้ทุกแนวนะ เดี๋ยวก๊อฟขออนุญาตเปิดอันนี้แล้วกัน เป็นชอช้างมิวสิกแล้วกันเนาะสักครู่นะ อันนี้ ไม่เปิด sub
จะว่าได้ติดคุก โอเค
เอาการลงก็ได้
ชัยภูมิจ๋า ขอเสียงคนสวยหน่อยได้ไหมโว้ย
เอาเสียงเพราะๆก็ได้ กลางลงอย่างเงี้ยกลาง soft ลงหน่อย ไป sub เร่ง sub
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนไหนที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีทั่วไป
คร่าวๆครับผม
ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่
แล้วก็อันนี้อาจารย์จะสั่งเป็น bandpass นะแบบสมัยแรกๆเลยครับผมก็คือเป็น bandpass คือมี ห้องแรกแล้วก็ห้องสองคือลิ้นลงมาให้ลมมันออกแบบนี้นะครับ แล้วก็มารวมกันตรงกลาง ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะเป็น port wall เนาะที่ใครหลายคนได้ไปนะครับผมประมาณนั้นเนาะ แต่ส่วนตัวก็ชอบ แบบนี้นะแต่มันต้อง อยู่ห่างๆเบสมันจะลอยไปเรื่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 อยเลยครับผมประมาณนั้นแหละ ก็มีดีทุกแบบนะครับผม